สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ใครๆ ก็บินได้
อาลองนะ
สวัสดีแม่นาง
<laughs> สบายไปไหมท่าน
ครับผมนี่คือขันโตกใช่ไหมครับพี่อ้อม
นี่คือขันโตกที่อยากให้พี่อาร์ตพี่อาร์ตถามจริง อ้อมถามอาร์ตมาตลอดเทปที่สามแหละเป็นวันที่สามพี่อาร์ตเคยได้รับขันโตกไหมครับได้รับทานขันโตก
เคยตอนที่
เป็นเซตไหม
ที่ไปแพร่
ค่ะ
แล้วเพื่อนแต่งงานแล้วเพื่อนเขาเป็นคนเหนือแต่ไปอยู่แพร่อย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดเป็นพิธีการแต่งงานแล้วก็เป็นขันโตก
เป็นวางไว้ฮะ
ใช่
แต่ว่าอ่ะอย่างเงี้ยแบบนี้เลยป่ะ
อย่างนี้เลยแต่คือเรื่องพิธีการผมก็ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงเขาอะไรยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ไม่ไม่ทราบนั่นเลย
มันก็ประกอบไปด้วยอาหารเหนือใช่ไหมเจ้า
เจ้า
รู้หรือไม่ ขันโตก หรือโตก เป็นภาษาดั้งเดิม หมายถึง ภาชนะสำหรับวางสำรับอาหาร บางก็เรียกสะโตก มีลักษณะทรงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป มีเชิงสูงประมาณ หนึ่ง ฟุต มีทั้งขันโตกไม้ และขันโตกหวาย เหมือนที่เรายังเห็นใช้กันอยู่ทั่วไปในภาคเหนือทุกวันนี้นั่นเอง
คืออยากให้พี่อาร์ตเห็นบรรยากาศ
มาถึง มาถึงทั้งทีแล้วเนาะ
ตอนเช้าเนี่ยจะมีทุ่งข้าวอยู่ตรงนี้เมื่อกี้พี่อาร์ตเดินขึ้นมาเห็นไหมคะ
มันมืดนะครับพี่อ้อม
เฮ้ยตาบอดได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ข้างหลังมันมันไม่เห็นแล้วมัน
มันเห็นทุ่งข้าวนิดๆก็ลองดูคือบนพื้นที่ตรงนี้ว่ามันก็โอเคนะกับการมีทุกอย่างนะพี่อาร์ต
อ๋อ อ๋อ ครับ
ใครจะนึกว่าตึกที่เราอยู่เดินมาข้างหลังอะ มีทุ่ง
ถ้าอยู่โรงแรมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเดินไปไหนก็อยู่แต่ในห้อง
แต่อันนี้มันน่าเดิน
ใช่
แล้วไงขันโตกมันต้องจกด้วยข้าวเหนียวโอ้โห
มันทานยังไงคือเอาจริงๆแล้วหลักสูตรของการทานขันโตก
ก็กินไง
ที่แท้จริง
มือ
มือใช่ไหมฮะ
มือ
ประเพณีการเลี้ยงขันโตกเป็นประเพณีของชาวเหนือที่นิยมปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ ขันโตกเป็นของคนธรรมดาทั่วไปค่ะ ภาชนะที่ทำด้วยไม้ โดยนำมากลึงให้เป็นลักษณะกลมเหมือนถาด ในสมัยก่อนนั้นชาวเหนือนิยมรับประทานอาหารกับพื้นค่ะ เมื่อแม่บ้านทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะยกออกมาตั้งโตก และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะยกไปเก็บทั้งโตก ถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวเหนือที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาค่ะ ซึ่งการเลี้ยงขันโตกก็ยังได้รับความนิยมและใช้เลี้ยงรับรองผู้มาเยือนอยู่เสมอค่ะ
วันนี้วัดพันเตาใช่ไหม
ครับ
ฟ้าห้าม ทับทิมกรอบ วัวลายเป็นไงล่ะตายไปยัง
โอ้โห แต่ละที่อลังทั้งนั้นน่ะ
อลังไหม
มันก็สวยในรูปแบบของแต่ละวัดกันไป
อ่ะแต่ละวัดก็มีเสน่ห์ในของตัวเองนะคะแต่ละที่อ้ำก็เชื่อว่ามีเสน่ห์ ภาคเหนือเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขา
ครับ แต่ผมชอบคนเหนือนะผู้หญิงเหนือน่ารัก
อันนั้น
ไม่มันน่ารักแบบเวลาเขาพูดจา
อันนั้นอันนั้นเนี่ย
เขาแบบ เหมือนไม่ค่อยสู้อะไรวะเนี่ย
หมูยอ
อืม เจฮะ อืมเป็นหมูยอหลอก
จะรสชาติเหมือนปะล่ะ
พอกัดเข้าไปเหมือนวุ้นไงก็เลยตกใจนี่อะไรวะ
และอ่ะบอกคุณผู้ชมไปเลยไหม
ครับ
แล้วถ้าใครอยากกินขันโตกเจ ขอให้มาที่นี่เถอะ
ครับ
ที่เห็นล้วนๆเลยค่ะ ขันโตกเจพี่ฮะถ้าไม่บอกรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ตอนแรกที่ที่จกหมูยอไปแล้วมัน มันสู้ฟันก็เลยถามว่านี่คืออะไรเนี่ย
โอ้ยถ้าหนาวๆมากินงี้นะ happy นะ
feel การกินขันโตกน่าจะเหมือนในในหนังที่ผมเคยเห็นไหมหยิบข้าวเหนียวนิดนึงแล้วก็จึ๊บ
อ่ะไหนทำ
กิน
พี่ฮะก็ทำดิใครว่า
แต่มันร้อนนะข้าวเหนียว
ก็ไม่ทำไม่ไหว
ฮะ
มืออยู่นี่
เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ เกี่ยวนิดนึงปั๊บแล้วก็ไป
อ่ะ อ่ะไปดิไป
อืม
ไปไหม รีบไปเพราะมือร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนพี่อาร์ตไปไหน
คืนนี้ครับ
อืมแยกกันเนี่ยมองหมดมื้อนี้พี่อาร์ตทำอะไร เดี๋ยวบอกความจริงมาสิ
เดี๋ยวจะเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของเพราะต้องเดินทางกลับวันพรุ่งนี้
แล้วเราจะกลับ
อาจจะอาบน้ำแล้วนอนเร็วๆจะได้ดูแลสุขภาพหน่อย
เป็นมื้ออาหารที่ดีต้องขอบคุณทางโรงแรมนะคะที่
ครับ
จัดที่ให้เราอย่างดีให้เรามานั่งทานอาหารในบรรยากาศแบบพิเศษแบบนี้นะคะ จริงๆก็คือถ้าเกิดว่ามีขอทางโรงแรมว่ามีอะไรเป็นพิเศษก็ลองลองบอกดูเวลา
ได้
เอาว่าหลายๆครั้งเวลาเราเข้าพักที่ไหนอ่ะ เขาก็อยากดูแลนะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง เขาทำอะไรให้ได้เขาก็ทำอ้อมอ้อมเชื่ออย่างนั้นนะ
แล้วห้องพักนี้ถ้า บ้านคุณเป็นครอบครัวใหญ่ครับ ท้าให้เลยขอให้ใหญ่ที่สุดเลยมายังอยู่ได้เลยฮะ ห้องใหญ่มากห้องน้ำนอนได้ประมาณสามสิบคน เฉพาะห้องน้ำนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนจองมาจริงทำไง เฮ้ยขอขอจองห้องน้ำค่ะจะได้ได้ข่าวว่านอนได้สามสิบคน
ห้องห้องเดียวเนี่ยอลังการมาก
ก็ถือว่าเราโชคดี
ครับ
เราเลือกที่เขาเรียกว่าเวลาเราไปไหนเราเลือกที่ที่เหมาะกับ จริตกับความเขาเรียกความกิจกรรมที่เราจะทำ ถ้าเราเลือกเหมาะ เราก็มีความสุข
อืม
บางคนอาจจะอยากเลือกในเมืองก็ไม่ได้ผิดอยู่แล้ววัยรุ่นอยากจะเลือกแบบนั้นก็เลือกแต่ถ้าอยากจะมากับครอบครัวมาพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติแต่ก็ยังอยู่ในเมืองด้วย
อ่า อืม
กับบรรยากาศที่แบบ สบายตาสบายใจ
ครับ
หรือ
สงบมากนะ
อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาปฏิบัติธรรมมากันทั้งครอบครัวก็เลือกที่นี่ก็ได้
ที่นี่ อ่า ครับ
ไม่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 ได้มีอะไรถูกอะไรผิดอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวติดตามผมไม่แน่ใจว่าพี่อ้อมจะพาผมไปเที่ยวที่อื่นอีกหรือเปล่า จะโกหกผมแล้วก็ให้ผมขึ้นเครื่องมาแล้วก็มาเที่ยวแบบนี้ อีกหรือเปล่ามีไหมอ่ะพี่อ้อม
ไม่รู้
<laughs>
วันนี้จะทำอะไรก็ทำเถอะปล่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตื่นมาขึ้นเครื่องให้ทัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมากี่โมงครับ
กลับมาถึงประมาณตี
ตีอะไรครับ
ตีหนึ่งกว่าๆครับ
ตีหนึ่งกว่าถึงที่ไหนครับ ตีหนึ่งกว่าที่ถึงที่ไหนครับ
<laughs> ตีหนึ่งกว่าๆถึงถึงโรงแรมแล้วครับนอนพักผ่อนเต็มที่เพียงพอมากครับ
จริงเหรอ อันอันมาถึงแต่ตีหนึ่งกว่าเหรอ
ใช่
พี่ดู WhatsApp อาร์ตอะใช้ถึงตีห้านะ
<laughs>
ฮะ
โอ้โห
พี่ดู WhatsApp อาร์ตใช้ถึงตีห้านะอาร์ตอยู่ไหนดีกว่า
ผมผมอยู่ที่นี่แหละแล้วก็อยู่ยาวๆ
เหรอแล้วทำไมทีมงานบอกว่ามาเคาะห้องอาร์ตตอนประมาณตีสองกว่าตีสามเงียบอ่ะ
เคาะดังมากอ่ะเคาะเป็นพี่อ้อมพี่อ้อมโกรธอ่ะผมอยู่เห็นไหม ผมบอกแล้วผมอยู่
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ไม่มีใครเชื่อผมหรอก จริงๆผมไม่ได้ขนาดนั้น
ถ้าใครดูนะคะแล้วมีภาพช่วงตีสามถึงตีห้าของอาร์ตช่วยส่งมาให้อ้อมด้วยเถอะ
<laughs> ไม่มีไม่มีผมไม่ได้ถ่ายรูปกับใครด้วยไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมกลับเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอเคก็ครบถ้วนดีทุกอย่าง
ครับแต่พี่อ้อมรู้สึกว่ามี อะไรมีเรื่องมีเรื่องเล่าให้ฮะ
มีเรื่องเล่าอะไร
เอาออกมาข้างหน้าแล้วประตูปิดกึ้ม
ไอ้ อีขี้เมา โคตรขี้เมาเลยอะ
<laughs> ใส่บ็อกเซอร์อะไรออกมา
เออดิเฮ้ยเมื่อคืนแย่มากอะใส่บ็อกเซอร์เว้ยแล้วก็ใส่บ็อกเซอร์
<laughs> อ่า
แล้วก็นึกเฮ้ยมันมีผลไม้อยู่หน้าห้องนี่หว่า
หิวหิวหิว
เออมากินผลไม้ซะหน่อยเอาผลไม้ใส่ล่าง
ซะหน่อย
นึกไงไม่รู้ใส่บ็อกเซอร์อยู่ในห้องนะใส่เสื้อยืด
อ่า ครับ
เออเว้ย เอ๊ะเดี๋ยวคนเดินผ่านมาแล้วน่าเกลียดปะวะเอากางเกงมานุ่งตัวหนึ่ง
อ่า
เออเดินออกมาหน้าห้องก้าวเดียวออกมาประตูดังปัง
<laughs> ปิดเลย
กุญแจอยู่ไหน
แล้วจะโทรก็ไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์
โทรไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาแล้วมันไปเที่ยวกันหมดยังวะแล้วเดินออกมาย่องย่องมาตรงเนี้ย
เออ
โอ้ยอาร์ตถ้าเมื่อคืนไม่ใส่กางเกงอะแล้วเหลือแค่บ็อกเซอร์แบบต้องอยู่หน้าห้องไปไหนไม่ได้อายอะ
โอ้โหนะบอกไปกับผมก็จบแล้วไปนั่ง
แล้วให้ใส่บ็อกเซอร์ไปเที่ยว
ก็ไม่ใช่สิไปนั่งกินกาแฟไปนั่งกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช
แต่เมื่อคืนเขาก็กลับห้องได้แล้วเขาก็อ่านหนังสือนอนเงือกอยู่ในห้อง
่ อ๋อหมูไม่รู้ว่าพี่อ้อมจะไม่นอนถึงตีห้านั่นน่ะจะได้โทรจะได้โทรมาคุย
อ๋อก็เห็นเห็นใช้ว่าถึงตีห้ากว่าแม่ไป check out กัน
ครับ
นะอุ้ยเจ็บ
หมวกกันน็อกเออ
มอไซค์ขี่กลับกรุงเทพ
ไป
กลับไปนะคะเราเรียบร้อยดีเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับนะคะกลับสู่กรุงเทพของเรา
ดีครับ ครับพี่อ้อม
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเดินทางครับหนังสือที่ทางโรงแรมให้นะคะเป็นหนังสือสวดมนต์เดี๋ยวจะมอบให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ
เล่มนี้ด้วยฮะให้เลยครับ
ยังไง
เดี๋ยวเราเช็คอิน
ไปทั้งหมดหกคนค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่ง
หกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่อ้อมเจ็ด
หกสี่ยู
ทำไมอยู่
หกสี่ยู
คืออะไรอยู่เจ็ด
ก็หกไงยูหกคนไงยู
ใครไม่กลับคนหนึ่ง
ตัวนี่แหละ
ทำไมพี่อ้อมทิ้งน้องอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะอาร์ตเป็นติ่งอะไรในชีวิตพี่
<laughs> ไม่ก็
อาร์ตเป็นติ่งอะไรในชีวิตพี่
ทำไมพี่อยู่ต่อคนเดียวอ่ะทำไมพี่ไม่บอกผมผมได้อยู่ต่อด้วยสรุปพี่อ้อมไม่กลับ
พี่ไม่กลับครับขอบคุณนะคะเรียบร้อยแล้วถ้าสมมุติอ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยในกรณีเนี้ยเมื่อกี้พี่อาร์ตถามพี่เอามาในรถว่าถ้าไม่มีอะไรนะ
แล้วเนียน บัตรประชาชน
ค่ะ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ถ้ากระเป๋าตังค์หายจะขอเป็นใบแจ้งความ
โอ้โห
ค่ะ
อย่างสมมติว่าอุบัติเหตุสุดๆในขณะนั่งแท็กซี่มาปุ๊บกระเป๋าหล่นตรงแท็กซี่เลยอย่างนี้
อืมไม่ได้จริงๆค่ะมี
แจ้งความ
งั้นไม่ได้เลย
มีอีกกรณี
ยังไม่ทันได้แจ้งความแต่ก็ต้องขึ้นเครื่องเงี้ยคะ
ค่ะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือในสนามบินของเราจะมีตำรวจท่องเที่ยว
ใช่
อ๋อ
อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะตรงนี้สามารถแจ้งได้
เราสามารถไปแจ้งตรงนั้นได้แล้วก็เอาใบแจ้งความมาขึ้นได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยพอน้องรู้ว่าอ้อมไม่กลับ
อืม
น้องอยากไม่กลับด้วยน้องเปลี่ยนตั๋วได้ปะคะ
อ้าว
เปลี่ยนตั๋วณตอนนี้มาถึงตรงนี้เราเปลี่ยนไม่ได้ ต้องทำก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงอย่างน้อยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาบอกคุณผู้ชมมาไว้สักนิดนึงนะคะว่า เออเวลาเราซื้อตั๋วเราต้องอยู่ในเงื่อนไขของเขานะ
ใช่ครับก่อนที่พี่อ้อมจะเปลี่ยนตั๋วเนี่ยพี่อ้อมต้องบอกแอร์เอเชียสี่สิบแปดชั่วโมงและพี่อ้อมต้องแจ้งผมสี่สิบแปดชั่วโมงด้วยครับ
ค่ะ
พี่จะแจ้งแอร์เอเชียอย่างเดียวไม่ได้พี่ต้องแจ้งผมด้วย
<laughs> พี่พี่จ้างอาร์ตทำไมวะอะไรอย่างงี้ไม่แล้วไงเนี่ยแล้วน้ำหนักเออมันอยากรู้เรื่องน้ำหนักอะค่ะ
ค่ะ
เราน้ำหนักเราเราโหลดได้คนละกี่กิโลอะคะ
โหลดได้แล้วแต่ผู้โดยสารจะจองมาค่ะ
ฮะ
ของของเราจะมีน้ำหนักให้ผู้โดยสารเลือกด้วย
มัน
คืออะไรวะ
เวลาจองตั๋วนะคะจะมีแบบสิบห้ากิโลยี่สิบ
มีน้ำหนักให้เลือกจอง
ยี่สิบห้า
อ๋อ
จนถึงสี่สิบกิโลค่ะ
ไม่
แล้วแต่ผู้โดยสารจะเลือกมาเลย
เฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอ คือยังไงคะหมายถึงว่าปกติคน
จองกิโลมา
จองน้ำหนักมา
สมมติว่าเราซื้อตั๋วเงี้ยเราได้น้ำหนักมาป่ะคะ
ซื้อตั๋วมาอันนี้คือกรณีนี้คือซื้อแบบ
อ่ะสมมติ
ไม่เอากระเป๋าโหลด
ซื้อแบบไม่เอากระเป๋าโหลดเราซื้อเพราะว่าเราทุนน้อยเราซื้อแบบไม่เอากระเป๋าโหลด
ใช่ซื้อแบบไม่โหลดกระเป๋า <laughs>
เราก็ขึ้นขึ้นเครื่องได้
อืม
ค่ะ
เจ็ดกิโล
บางคนเขาจะสะดวกสบายแบบว่ามาไปถึงก็ไปเลยไม่ต้องไปรอกระเป๋านาน
อ๋อ อ๋อพอเกินเจ็ดโลก็ต้องเสียตังค์แล้ว
ถ้าเกินเจ็ดกิโลมันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
อ๋อ
ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเพราะว่ากระเป๋าจะอยู่บริเวณศีรษะ
แล้วพอโหลดนี่คิดตังค์แล้วใช่ป่ะคะ
โหลดเริ่มคิดตังค์แล้วค่ะ
โหลดนี่กี่กิโลกี่บาทคะ
นั่นเนี่ย
เริ่มเมื่อก่อนจะเป็นในราคาที่แบบ เอ่อสามร้อยตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเก้าร้อยแล้วค่ะ
เก้าร้อยนี่กี่โลคะ
สิบห้ากิโลค่ะ
สิบห้ากิโลเก้าร้อย
ค่ะแต่ถ้า pre-book จะถูกมากก็คือสิบห้ากิโลสามร้อย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ยี่สิบยี่สิบกิโลสามร้อยสามสิบเนี่ยค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ถ้า pre-book จะถูกกว่า
มันคืออย่างนี้พี่อาร์ต
ยัง ครับ
คือถ้ามาซื้อตรงนี้เลยเนี่ยสิบห้ากิโลอะเสียเลยเก้าร้อยบาท
ใช่
แน่ๆเกิน
แต่ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะ เกิดเราจะมาซื้อของที่เชียงใหม่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะซื้อน้ำพริกไปฝากคนที่หมู่บ้านเราสักสิบสองโล
อ่า
เราบุ๊กมาล่วงหน้าเลยว่าฉันจองน้ำหนักมานะสิบห้าโล
อ๋อ
ก็สามร้อยบาท
ค่ะ
โอ้ผิดกันลิบลิบอะ
คือจองมาก่อนเลยจะดีกว่า
<laughs> จองมาก่อนถูกกว่ามากค่ะ
จองเหมือนจองตั๋วที่นั่งเลยอะจองตั๋วน้ำหนักอะ
เออ
ถูกกว่าเยอะ
แต่คือระบุไปเลยก็จบใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะจบเล้ย
โอ นี่ถ้าไม่ได้มาถามเองนี่ก็ไม่รู้นะ
มีได้ถึงสี่สิบกิโลเลยค่ะ
อ่ะ
โอ้โห
แล้วแต่จะจองใช่
ไม่อั้น โอ้จองจอง
เออต้อง
<laughs>
จอง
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 ล่วงหน้า
ก่อน
ถูกกว่า
เอาว่าเราจองน้ำหนักสำคัญกว่าจองตั๋วอีกค่ะ
ไปเยอะ
ดูว่าจองน้ำหนักเนี่ยจะต้องสำคัญกว่าจองตั๋วไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ฮะ